มาเดี๋ยวพามาชมเกียร์ยางครับ มันเป็นแบบไหน โอ้ เป็นอย่างนี้นี่เอง อ๋อ นี่ครับ ประมาณนี้ น็อตตัวนี้มันก็จะติดอยู่กับเหล็กตัวนี้เลยนะครับ เนี่ย ถอดเสร็จเรียบร้อยแล้วครับน็อต ดู โอ้โห เยอะเลย นี่ครับ เคาะออกง่ายๆครับ โอ้ ใบแท็กยังเหลือหนาตึบเลยเนาะ
ครับ
ปานใบใหม่เลยดิครับนี่ ใบแท็กนี่ นี่ง่ายๆเลย นี่ จริงๆ พอยางมันขาดไป มันก็เสมอเลยนะ เนี่ย แบบเนี้ย จริงๆ มันก็เดินได้นะ แบบนี้เนาะ เสมอเลยนี่ เห็นไหม เนี่ย ตัวเนี้ยจริงๆ ไม่ต้องถอดออกก็ยังได้เลยครับ แต่ว่าได้ถอดแล้วต้องถอดให้หมดเลย มันจะได้ดูดีหน่อย เอา ช่วงนี้เว็บพนัน รู้สึกว่ามาในคอมเมนต์ผมเต็มเลยนะครับ มันไม่รู้มายังไงเนาะ โอ้ย เต็มคอมเมนต์เลย เว็บพนันครับ ต้องบอกว่าผมไม่รู้เรื่องเด้อ มันมาในข้อความ มันมาในคอมเมนต์ อันนี้เราไม่เกี่ยว ใช่ไหมเรา <coughs> เราทำไมไม่ใช้บล็อก ฮะ ทำไมไม่ใช้บล็อก
ใช้แล้ว
ฮะ
ใช้บล็อก
บล็อกลมอ่ะ เป็นไร
มันจะถึงขนาดนั้นเลย
นี่ มันไม่ต้องถึงบล็อกลมเหรอ นี่ FC ก็ถามมาทำไมไม่ใช้บล็อก FC ถามมาเยอะ
ยังเสร็จไว
ฮะ อะไรนะ เดี๋ยวมันเสร็จไว
ครับ มันเร็วเกิน
โอ้ ถ้าใช้บล็อกลมมันก็ต้อง ยังไงล่ะ มันก็ต้อง
ขยับรถไปนู่น
ขยับรถไปนู่นนะครับ มันจะยิงได้ไหมล่ะ ฮะ มันยิงได้ไหม ไม่ใช่มันติดบ่ จริงบ็อกลมก็มีนะครับ แต่ มัน ขี้เกียจปั๊มลม <laughs> ปั๊มลมด้วย ถ้ามันถอดยากผมใช้บ็อกลมแน่แหละเนาะเราเนาะ อันนี้คือ แค่หมุนออกก็คือเอามือหมุนได้เลยใช่ไหม เออ นี่เห็นไหม แค่หมุนข่ายปุ๊บเอามือหมุนออกได้เลยหมุนดิหมุนออกได้ไหมมือหมุนได้ไหม เฮ้ยสมคำคุยหน่อย เออเห็นบ่เห็นบ่นี่ เห็นบ่บ่ต้องใช้บล็อกเลยครับนี่เห็นบ่นี่ นี่ เอาคู่มาเก็บใส่เลยเรา น็อตนะ นี่ ประมาณนี้เลยครับ ทีนี้แหละ เดิน สบาย ไม่ตะคุตะขะแล้วทีนี้ นี่ไปชั่งกิโลขายได้ แต่ก็ยังมียางแบบนี้นี่ ต้องเผาครับ แต่ว่า รู้สึกว่าทุกวันนี้เขามีมาตรการเนี่ยห้ามเผานะ แล้วถ้าเราจะทำยังไงอ่ะ ฮะ เขาไม่ให้เผาอ่ะ แก๊สวะ เออแก๊สลนเนาะ แก๊สลนฝั่งนี้ แล้วก็เอาอันนี้งัดออกครับเนี่ย ไปขายอย่างนี้ไม่ได้นะเนี่ยเขาติเลยนะเนี่ย นี่มีพลาสติกไปด้วยนี่ คือต้องมีแต่เหล็กไปเท่านั้น เขาถึงจะซื้อครับ แล้วก็ซื้ออยู่ แต่ว่าเขาจะกดราคาเรา ถ้ามันมีพลาสติกไปด้วยอ่ะ <coughs> โอ้เราได้น็อตเต็มครุเลยเหรอ ฮะ ป๊าดู กี่กิโลวะเนี่ย หนักอยู่ดิ หนักอยู่นะ
เพิ่มน้ำหนักไปอีก
เอ๊ะน็อตนี่มันจะเอาไปใช้อะไรได้วะ น็อตเนี่ย มันเท่าไบเทคไหม หรือเล็กกว่า เล็กกว่าไหม เท่ากันไหม
ก็ไบเทคเลย24อ่ะ
24น็อตดีนะน็อตของญี่ปุ่นอะยังดีเลย แต่มันก็ใช้ไม่ได้หรอกเพราะว่า เนี่ยมันสั้นเห็นไหม อันนี้มันเชื่อมติดในนี้เลยตัวนี้ เนาะ เนี่ยมันเชื่อมติดเลยดิ นอกจากว่า ถ้ามันหลุดออกหมดก็ต้องแทบไม่ต้องถอดเลยเนี่ย แบบเนี้ย เสมอเลยเห็นไหม ไม่ต้องถอดเลยอะ ถ้ามันหลุดออกหมดนะ แต่มันตอนไหนมันจะหลุดออกหมดล่ะ เอาเหรอ แหวนเอาไว้ใช้ได้ด้วยนี่แหวน นี่ นี่พวกแหวนนี่ เก็บไว้ใช้งานได้นะ เนี่ย แหวนนี่อะไร ถอดได้หมดเลยเหรอ ข้างในอ่ะ เหลือ
เยอะน้อง
เนี่ย เหลือไหม
ยัง
อ๋อ มันติดตรงนี้ โอ้ โอ้ อยู่ร้านเจเห็นถอดไว้เยอะแยะเลยเนี่ย ไอ้เกียร์ยางเนี่ย ตอนนั้นไอ้เรายังไปกับพี่ป่ะ ไปเอาคันเนี้ย ใช่ไหม อยู่ร้านเจเห็นเยอะแยะเลยเนาะ ถอดไว้ยังไม่ได้ใช้ ไม่รู้เขาขายกี่บาทหรอก แหวน เก็บแหวนดีดิ ไหน เนี่ย นู่นไปเรียงไว้ ข้างๆตู้แหละ เอาเรียงทับกันไว้อะ ซ้อนขึ้นเลย
ไม่
หนักไหม ถึง5 โลไหมนี่ ไม่ถึงบ่
ครับถ้าเอายางออก
โอ้ ตายเลยแสดงว่ามันหนักยางใช่ไหม <coughs> นี่ เออ ไม่เท่าไหร่นะ หืม ไม่เท่าไหร่แล้ว
ไม่หนักเท่าไหร่หรอก มันหนักยาก
แสดงว่ารถคันนี้ถอดอันนี้ไปก็น้ำหนักน่าจะลดไปเท่าไหร่เอา ถึง500โลไหม ถึงไหม ได้อยู่เนาะ ได้อยู่นะ500โลนี่ ที่ถึงไหมวะ
ไม่ถึงแล้วพี่
เนาะ ประมาณ200ไว้เนาะ200โล ประมาณนั้นแหละ ไม่เกิน200อ่ะ อยู่ประมาณนี้ ไล่เบาไล่เบาครับ